อ๋อเดี๋ยวนี้มีกฎข้อหนึ่ง
ว่า
โปรดเก็บส้นสูงและส้นตึกของท่านไว้ที่บ้านนะคะ
อ๋ออย่าเลยครับถ้าดูจากสภาพภูมิประเทศของเขาแล้วเพราะว่าถ้าใส่
ค่ะโปรดดูค่ะไม่ใช่สยามพารากอนนะคะ
<laughs> ไม่แน่ไม่ใช่แน่นอนอยู่แล้วครับ
เก็บส้นตึก
ครับ
เก็บส้นสูง
เป็นผ้าใบเธอ
เลือกรองเท้าที่ไม่มีประวัติทรยศเจ้าของ
ครับก็คือไม่กัดเกิดไม่กัดรองเท้าให้มันบวมเป็นแผลครับ
กัดเกิด เขี่ยทิ้งไปเขี่ยทิ้งไปรองเท้าใหม่อย่าเอาไปนะจ๊ะเพราะรองเท้าใหม่ปกติมันจะชอบกัด
ครับ ใช่นะครับหรือก็แนะนำว่าเป็นอะไรที่มันมิดชิดอะแล้วมันไม่ได้มีทรายอะไรเข้าไปได้
เขี่ย ถูกเอาที่ใส่สบายเพราะว่า
จะเดินแล้วมีความสุขมาก
จำไว้ว่าเข้า Petra เดินทั้งวัน
ๆเดินทั้งวัน
เดินทั้งวันก็นี่เลยจ้ะระหว่างทางจากปากทางเข้าเราจะได้ยินเสียงนี้ตลอด
ครับ ครับ
ม้า ลา อูฐเขาจะ horse
ครับ ครับ ฮอสครับ
camel แบบตะโกนเรียกตลอดเวลาตะโกนเรียกเหมือนแบบ
ครับ เหมือนที่แท็กซี่เรียกฝรั่งบ้านเรา
เรียกเลือกเอาเลย
อันนี้เป็นเรียกให้ไปขึ้นมา
จะนั่งม้านั่งลานั่งอูฐ
โอเค ครับ
เลือกได้ตามอัธยาศัยราคาแตกต่างกันไป
ครับ
คนใคร่เดินเดินแต่ว่า ขอหมวกปีกกว้างนิดนึงนะจ๊ะใคร
ครับ
แว่นตา คือนอกจากเก็บส้นสูงใช่ไหมพวกอุปกรณ์กันแดดเต็มให้พร้อมอะ
ครับ เตรียมให้พร้อม
ช่วงแรกนะคะเดินเที่ยวเข้าไปเรื่อยๆมันจะเดิน
ก็เข้าไปปุ๊บ
warm up ก่อนแต่ถ้าอากาศร้อนมากๆในช่วงแรกมีเริ่มดมยากันแล้วนะจ๊ะ
ดมยา
ฝรั่งบางคนแบบเขาไม่แคร์ไงเขาก็นั่งม้านั่งลาอะไรเข้าไปเพราะพวกนี้เขาประกบตลอดเส้นทาง
ครับ ครับ
อย่าคิดว่าเขาจะจอดอยู่เฉพาะด้านหน้าเขาประกบและจะสิงเราตลอด
ครับ
เกือบสิงแล้วนะเขาจะเดินตามยิ่งถ้าแบบว่ามีท่าทีไม่แน่ใจว่า นั่งไหมแบบดู
นั่งไหม ดูลังเล
ไหว ดูลังเลปุ๊บคราวนี้จะสิงเลยยาว
โดนทันที ครับ
เดินเข้ามาเรื่อยๆ
ครับ
ทางก็จะเริ่มแคบลง
แล้วมันจะเริ่มเป็นดูเป็นเมืองขึ้นเรื่อยๆครับ
กล้าสังเกตป่าว่าหินเนี่ย
ครับ
ภูเขาหินเนี่ยมันจะแบบมีรูปร่างแปลกตาแปลกประหลาด
ครับ
มันเกิดจากการที่ลม ฝน
ฮะ
อะไรเงี้ยกัดเซาะนานเข้าหลายพันปีปุ๊บหินจึงเป็นรูปร่างหน้าตาแบบ
ครับ แบบที่เห็น
แบบที่เห็นแต่พี่การ
มันจะดูผิดรูปผิดร่างกว่าที่เราเคยเห็นปกติภูเขาเรามันจะเป็นแบบเป็นกรวยสวยอะไรอย่างเงี้ยแต่นี้มันกัดมันก็จะบิดไปบิดมาแล้ว
เขาใช้คำ ใช่ที่บอกได้เลยว่าแถบนี้เนี่ยเป็นโรมันพอเดินเข้าไปเราจะเห็นเลยแต่ว่ามันมีช่วงหนึ่งที่เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่
โอ้
ผู้คนก็ล้มตายแล้วก็บางส่วนก็อพยพออกพอจากนั้นพอเริ่มเป็นเมืองร้างแล้วมีลมมีหอบพายุ
ครับ ครับ
ทรายมากลบตรงนี้จาก
จม
หายไปเลยหายไปจากแผน้ที่โลก
มิด โอ ครับ
หลังจากนั้นเวลาผ่านมาประมาณพันปีปุ๊บ
ครับ
จำชื่อคนนี้ไว้เลยนะ
ครับ
เราต้องเจอชื่อเขาอีกบ่อย
ครับ
โยฮัน ลุดวิก เบิร์กฮาร์ดเป็นนักสำรวจชาวสวิส
ครับ
คือคนนี้เกิดมาเหมือนเกิดมาเพื่อ
เหมือนคันกว่าพี่
ว่า
การอีก <laughs> หมายถึงว่าถ้านั่งเฉยๆแล้วรองเท้าเนี่ยจะขึ้นผื่น
มีคนคันกว่าฉันอีกเหรอ เขาเป็นนักสำรวจที่เจอ
ใช่เขาเดินไปเยอะมาก
มักจะเจอ สิ่งปลูกสร้างที่มันอย่างเงี้ยเมืองลับแลเมืองที่เคยหายไป
ครับ ครับ
ระหว่างสำรวจได้ยินเว้ยได้ยินคนงานที่เป็นพวกเบดูอิน
ครับ
คุยกันเนี่ยเมืองมันมีเมืองตรงนี้แบบสวยเนี่ยไอ้นี่แบบเงี้ยหูฟังจากนั้นเก็บข้อมูลปุ๊บ
มันมีเมืองลับแล ครับ
ไปเรียนภาษาอาหรับ
อ๋อ
ไปเรียนภาษาอาหรับเพื่อให้
โอ้โหลงทุนนะ
เฮ้ยลงทุน
ลงทุนเลยนะ
เพื่อเข้าไปตีซีกับพวกเบดูอินแล้วบอกว่า
พาฉันไปหน่อย
ช่วยพาไปหน่อยอยากเห็นเมืองเนี่ยเมืองลับแลที่พูดถึงนี้พอพูดอาหรับได้สนิทปุ๊บพาเข้าไปนี่เลยตรงเนี้ย
ชอบ
พอผ่านช่องนี้เขาเรียกช่องซิก
ครับ
ซิกนี่คือแคบนี่เลยพอผ่านช่องนี้ออกไป หาแรกที่โยฮันใช่ไหมเธอเรียกเขาว่าโยฮันใช่ไหม
ครับ โยฮันโยฮันโยฮันเห็น
เห็น ปุ๊บ แอบสเก็ตจ้าในร่มผ้าแอบสเก็ตภาพสเก็ตคร่าวๆออกมาก่อน
แอบสเก็ตภาพครับ ครับ
แอบสเก็ตตรงเขาเรียกอะไรนะโลโก้ของ Petra
เป็นแลนด์มาร์กเลยเป็นแบบ
เป็นแลนด์มาร์คตรงนี้เขาเรียก Treasury หรือทองพระคลัง
Treasury ครับ
ก็หนังทุกเรื่องก็มาถ่ายที่นี่
ครับ
อินเดียนาโจนส์หรือเรื่องอะไรนะล่าสุด
ครับ ถ้าเป็นยุคพี่การก็จะเป็นอินเดียนาโจนครับแต่
ฉันโกรธฉันโกรธฉันไม่เล่าต่อแล้ว
ยุคน้องเนี่ย <laughs> ยุคน้องเนี่ยจะเป็น Transformer
ยุคพี่ยังอินเดียนาโจนส์
อ่า
ก็มานี้แหละตรงนี้เลยเพตราช็อตนี้เป็นช็อตแบบ
ครับ ครับ
ไฮไลท์เลยนะทุกคนนี่เชื่อว่าได้ยินเสียงลั่นชัตเตอร์แบบเป็นระวิงอ่ะก็
ครับ แทบไม่หยุด
แบบปุ๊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 บ
ยิ่งกว่างานลอยกระทงแน่นอน <laughs> ครับปุ๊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 บ
ตรงนี้เพราะมัน
ครับ
แบบ peak อยู่ตรงนี้ใช่ป่ะเดี๋ยวก่อนโยฮันยังไม่จบ
ครับ ครับ
สเก็ตแล้วแอบออกมาก็มาเผยแพร่ให้ชาวโลกได้เห็นว่าเฮ้ยมันมีเมืองลับแลที่เคยหายไปจากแผนที่โลก
ครับ คนก็เริ่มตื่นตัวละ
เริ่มมีนักสำรวจรุ่นหลังๆเริ่มแบบว่า
ครับ อยากมาดูกับตาตัวเอง
เราอยากมาดูแต่เวลาผ่านไป10
ครับ
ปีนะ
ครับ
ไอ้ภาพนี้ถึงได้แบบเอ้ยนักสำรวจคนอื่นเริ่มแบบเอ้ยตามมามั่งก็มีนักสำรวจชาวฝรั่งเศส10 ปีถัดมา
ครับ ครับ ครับ
เดินเข้าไปเดินเท้าเข้าไป
ครับ
แล้วก็เข้าไปสเก็ตภาพที่เป๊ะมากขึ้นแม่นยำมากขึ้นหลังจากนั้นแหละถึงได้แบบว่าภาพนี้สู่สายตาชาวโลกคนเริ่มรู้คนก็รับรู้ว่านคร
ครับ ครับ
Petra มีอยู่จริง
มีอยู่จริงไม่ใช่แค่ภาพที่ว่าวาดขึ้นมาจากจินตนาการ
ต่อมาถึงได้เป็นเมืองมรดกโลก
ครับ
พอถูกยกให้เป็นมรดกโลกคราวนี้
ก็บูรณะต่างๆให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็อย่างที่เห็นในปัจจุบันดูสะอาดสะอ้านไม่มีทรายเลอะเทอะแล้ว
ใช่ ใช่ ก่อนจะมาปีวันที่7เดือน7ปี2007
ครับ
ก็เป็น Seven Wonder แต่ระหว่างทางนะร้อนก็ร้อนนะกล้าแต่แบบมันมีของให้ช้อปปิ้งอย่างเงี้ยตลอดทางอ่ะ
อืม ครับ สรุปคือร้อน ร้อนเลยเตรียมตัวร้อนได้เลย
ร้อนเลย ไม่แทบไม่มีร่มให้เราไอ้นี่อ่ะไม่มีร่มให้เราพักตรงไหนมีร่มเราจะแถเข้าไป
ครับ ครับ
เนี่ยมันก็จะร้อนอย่างนี้ทั้งวัน
ฮะ
แต่ว่าคนก็เหมือนไม่กลัวแดดกันนะจ๊ะช้อปปิ้งผู้หญิงคนนี้คุณผู้หญิงท่านนี้ก็ยังช้อปปิ้งตลอดเวลาเดินสายดูตลอดเวลา
ใช่เขาก็เดิน ช้อปปิ้งอยู่ ครับ
เนี่ยค่ะมันจะมีของขายระหว่างทางจะมีแบบเห็นนะของน่าซื้อไหมล่ะ
ครับ
พวกเครื่อง
มันดูเป็น antique อะของโบราณเอามาตั้งไว้ในบ้าน
antique พวกอันเนี้ยลูกโลกซึ่งแบบเก่าๆอันเนี้ยพี่ยังเสียดายพี่อยากได้นะพี่แต่ที่บ้านพี่มันมีลูกโลกหลายอันละ
อืม ครับ ครับ
ระหว่างทางก็จะมีแบบสุสานมีโรงละครโบราณ
ครับ
ให้แวะเที่ยวกัน
หรือตามไหล่เขาก็จำได้ว่าเป็นบ้านคนเลยเป็นเหมือนเป็นหน้าต่าง
นี่อย่างเงี้ยอย่างนี้เป็นบ้านนะกล้าพวกเบดูอินเขาจะอยู่กันอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่กำลังใช่ ครับ
ถัดจากไอ้ที่เป็นแลนด์มาร์คที่เขาเรียก Treasury ใช่ไหม
Treasury ครับ
เดินเท้าเข้าไปไต่เขาอีกประมาณ1 ชั่วโมง
เอามีอีกขึ้นไปได้อีก
ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้บางคนน่ะถ้าไปกับทัวร์มาสั้นๆเขาจะจบแค่
ครับ
Treasury ใช่ไหม
ครับ
เสร็จละกลับละทัวร์พากลับละ
ครับ
แต่ถ้าคนแบบซื้อตั๋วแบบแล้วอยู่ทั้งวันน่ะเดินเท้าเข้าไปอีกนะฝ่าแดดร้อนๆเลยนะ
ครับ
ปีนเขาขึ้นไปอีก
ครับจะไปพบกับ
1 ชั่วโมงไปเจอกับอีกหนึ่งไฮไลท์เขาเรียก Monastery
อ๋อ Monastery หรือวิหารใน Petra เนี่ยนะครับมันคืออะไรครับพี่การ
Monastery เนี่ย
มันเหมือนเป็นโบสถ์เป็นพิธีกรรมใช่ไหม
เป็นวิหารแกะสลักสีชมพูเหมือนกันบนหน้าผาหินสีชมพู
ครับ ครับ
หน้าตาจะคล้ายๆกับ Treasury นั่นแหละแต่ว่าตรงเนี้ยเป็นสุดทางละเป็นสุดทางที่เขาเรียกกันเนี่ยเป็นวิหารคนก็นั่งจิบน้ำชาแล้วก็นั่งชมวิหารแกะสลักสีชมพู
ครับ ครับ อืม
สวยงามสวยงาม
ครับ
คือสักครั้งในชีวิตเนี่ยควรจะไป Seven Wonder บางอันพี่ยังคลางแคลงใจนะ
ครับ ครับ ครับ
พูดจริงๆยังคลางแคลงใจแต่ว่ากับ Petra เราจะกลับมาพร้อมกับความทรงจำสีชมพูอ่ะกล้า
อันนี้ ครับ คือสมควรแล้วที่เขาเป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์
ถูกค่ะ
นะครับก็อยากไปเที่ยวจอร์แดนนะครับลงอัมมานนะครับนั่งรถเข้าไป3ชั่วโมงเรียกแท็กซี่ได้
อ่า อ่า อ่า
และเข้าไปเจอกับ Petra อย่าลืมเดินขึ้นไปสุดทางที่ monastery ซึ่งเป็นวิหารที่สามารถไปชมได้
สุดทางต้องสุดทาง ค่ะ
นะครับแล้วก็อย่าลืมเตรียมพวกแว่นกันแดดหมวกแล้วก็ครีมกันแดดดีๆเตือนไว้ถึงอากาศจะดูเย็นแต่ตอนกลางวันก็ร้อนจริงๆนะครับนี่คือจอร์แดนที่พี่การนะครับมาให้เราได้ฟังกันให้เราได้สนุกกันในวันนี้นะครับแต่เวลาหมดลงแล้ว
full option นะ full option นะ ร้อน ค่ะ หมดอีกแล้ว
หมดอีกแล้วแต่วันนี้ก็หายคันนิดนึงนะครับผมเมาส์กันสะใจมากวันนี้นะครับ
โอ้ย หายคัน ยังคันไม่พอเดี๋ยวคราวหน้าอีกคราวหน้าเราจะพา
ใช่ จะไปไหนพี่
จากความทรงจำสีชมพูใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ
ครั้งหน้าความทรงจำสีเขียวที่มองโกเลีย
โอ้โหอยากไปเหมือนกันที่นี่ก็ได้ยินว่าสวยเหมือนกันใช่ไหมครับ
มากมาก
สวยมากๆนะครับไว้เมาส์กันต่อแล้วกันนะครับในรายการเที่ยวนี้ขอเมาส์ที่เราจะเล่าทุกเรื่องราวเมาส์ทุกเรื่องเที่ยว
ไปไม่ไปไม่รู้นะคะแต่รู้ไว้ไม่เสียเที่ยวแน่ค่ะ
น้องชายครับพีซิก้าลาไปก่อนแล้ว
แล้วพี่สาวกาญจนา หงษ์ทองค่ะ
ลาเหมือนกันใช่ไหมครับไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ